ครับลำดับถัดไป จะเป็นช่วงที่ผมเรียกว่า เดี่ยวไมโครโฟน ของ
เดี๋ยวไปตั้งไลฟ์ตรง
คุณเพชร กรุณพลครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเพชร กรุณพล
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ให้เฮงมาให้มา
มาพูดคุยสบายๆในบรรยากาศเฉลิมฉลองรัฐบาลใหม่กันครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
พี่เพชรมาแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีชาวระยองครับ โอ้โหใช้คำว่าเดี่ยวไมโครโฟนเลยเนาะ คือก็เป็นนักแสดงไม่ได้เป็นแบบ comedy นะครับเป็นเป็น stand-up comedy ก็ถ้าอ่ะ หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน โอเคแปลว่ายังไม่เมากันนะขอเช็คเช็คนิดนึงเพราะว่ามาตั้งแต่เย็นเริ่มเห็นแล้วว่ามีทั้งสุราก้าวหน้ามีทั้งเบียร์มีทั้งหลายสิ่งหลายอย่างแล้วหลายร้านก็หมดแล้วนะก็วันนี้ก็ยินดีนะครับที่ได้มาระยองเพราะตอนนั้นเคยมาที่นี่ช่วงก่อนเลือกตั้งต้องบอกว่าไม่มีคนเลย ไม่มีใครเลยมาครั้งนี้คนเยอะมากนะครับก็กล่าวสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาแล้วก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสก้าวไกลระยองนะครับและเชื่อว่าหลายคนก็คงมาจากจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสกับพวกเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้นะครับอย่างที่คุณธนาธรอย่างที่อาจารย์ปิยบุตรอย่างที่ทิมพิธาบอกนะครับว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมันกำลังพัดเข้ามาแต่ชั่วโมงนี้ผมเชื่อว่าอยากได้พัดลมกันมากกว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง นะครับช่วงนี้ก็อาจจะดำหน่อยๆนะก็เห็นในทีวีอาจจะดำมากนิดนึงนะครับก็สสของเราหลายคนก็ตากแดดตากลมนะครับก็ยังไงถ้าใครได้เจอสสนะเลือกมาแล้วถ้าได้เจอก็ให้น้ำให้อาหารได้นะฮะ หลังเลือกตั้งแล้วให้น้ำให้อาหารได้นะฮะก็เป็นพรรคที่ไม่ค่อยมีตังค์นะครับใครที่อยากจะร่วมบริจาคให้กับทางพรรคก้าวไกลนะครับก็ทั้งภาษีเออต้องบอกนิดนึงหลายคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดไปขอคืนภาษีแล้วบริจาคให้พรรคเนี่ยจะโดนหักหรือเปล่าต้องแยกส่วนนะครับว่าสมมุติสมมุติเราไปขอคืนภาษีได้คืนภาษีมา ห้าพัน บาท แล้วเราบอกจะบริจาคให้พรรคก้าวไกล ห้าพัน บาทเรายังได้เท่าเดิมนะ แต่เงินที่ให้พรรคก็คือเงินที่รัฐจัดเก็บเข้าเป็นภาษีที่โอนไปให้กระทรวงการคลังเขาจะหักมาห้าร้อยบาทมาให้พรรคก้าวไกลส่วนตัวเราไม่สูญเสียอะไรเลยนะครับครั้งหน้าถ้าใครอยากจะบริจาคให้ก้าวไกลนะครับก็อย่าลืมนะครับสูงสุดได้ห้าร้อยบาทหรือใครที่มี เหลือๆหน่อยบริจาคนอกจากภาษีก็ได้นะครับเราจะได้มาช่วยกันผลักดันสุราก้าวหน้าผลักดันโซบาผลักดันผู้แทนของเราให้มีเงินในการที่จะมาดูแลพื้นที่แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งกับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะเราเชื่อว่าพรรคก้าวไกลเองไม่ได้มีเจ้าของแค่คนเดียวแต่เจ้าของของก้าวไกลก็คือประชาชนทุกคนที่มีส่วนร่วมในการที่จะเป็นเจ้าของพรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆที่รู้สึกว่าเอ้ยพรรคทำไม่ถูกอยากจะ ส่งต่อหรืออยากจะตำหนิหรืออยากจะขอข้อแนะนำก็ยินดีเสมอนะครับเพราะว่าเราก็คงเห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นกี่ดราม่าที่พรรคทำผิดก็เราพร้อมรับฟังพี่น้องประชาชนเหมือนกันอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเขาบอกว่าให้เวลายี่สิบนาทีให้พูดไปเรื่อยๆแล้วก็ให้มา stand up comedy ต้องบอกว่า ตอนแรกอ่ะนึกว่าจะให้มาร้องเพลง เราก็แบบเออได้เว้ยมาร้องเพลงก็ได้แต่หันมา ไม่มีนักดนตรี ไม่มีเครื่องดนตรีถ้าจะให้ร้องเดี่ยวๆก็คิดว่าคงจะเป็นการทำร้ายผู้คนในงานกันไปสักนิดนึง นะ อะไรนะคะ ให้ถอดเสื้อ พี่ว่าถ้าให้พี่ถอดเสื้อถอดกางเกงดีกว่า มันมีอะไรน่าดูกว่าในเสื้อเยอะเลย คือขนหน้าแข้งนะครับอย่าไปคิดไกล มันจริงๆในกางเกงเรามันมีอะไรยาวๆเยอะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกระเป๋ากางเกงนี่กระเป๋าขากางเกงนะครับ ขนหน้าแข้งอะไรอย่างเงี้ยเออก็อย่าคิดไปไกลกันเยอะ วันนี้มีใครมาจากที่ไม่ใช่คนระยองมั้งครับขอดูหน่อยว่ามาไกลแค่ไหนมาจากไหนครับ ขอนแก่น มาทำไม มาทำไม มากันกี่คนขอนแก่น มากี่วันครับ อ๋อทำงานแถวนี้ มีแฟนหรือยัง โสดนะครับน้องคนนี้โสดต้องบอกเลยสมน้ำหน้านะครับ ก็ขอให้คืนนี้คืนนี้งานสุราก้าวหน้า ชอบคนไหนชนไปเรื่อยๆเชื่อพี่ ถ้าเขาเริ่มอ้วกรถเราแปลว่าเป็นคู่กัน ลองดูลองดู อ่ะมาไกลสุดตรงนี้ขอนแก่นมีที่ไหนอีกไหมฮะ ที่ไหนนะ ไม่ได้ยินนะ ภูเก็ตไม่ใช่ ชลบุรี ชลบุรีบ้านบ้านป้าแกที่ไกล ขอนแก่นเขาไกลกว่า อินเดียโอ้ welcome to Thailand You want to see ปิงปอง ปิงปอง ถ้าปิงปองเรามีผู้แทนชลบุรีนะครับ พร้อมเสมอ การละเล่นนี้มีในประเทศไทยเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว เฮ้ยผมว่ามันมันเป็นอะไรที่ Amazing มากนะ เคยเข้าหลงเข้าไปดูทีหนึ่งเราไม่น่าเชื่อว่า เรานึกว่ามีแต่เราเนอะที่ออกมาได้ มันมีมีดโกนก็ออกมาตรงนั้นได้ด้วย เรานึกว่า พอมานั่งนึกๆดูเออตอนเราออกมาตัวตัวเราก็ไม่ได้เล็กเนอะเรายังออกได้ อีกหน่อยมันต้องมีแตงโมออกมา มันต้องมีอะไรที่ใหญ่ๆออกมาได้แต่ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้เราไม่อยากให้มันมองว่าเป็นเรื่องแบบน่าเกลียดเป็นเรื่องสีเทาเพราะว่ามันก็คือมันก็คือการทำมาหากินมันก็คืออาชีพหนึ่งอย่างที่ก้าวไกลพยายามบอกมาตลอดเวลาเรื่อง sex worker ที่ทำไมเราถึงต้องผลักดันหลายคนหลายคนเนาะผู้สูงอายุหรือคนที่เป็นอนุรักษ์นิยมชอบบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องผลักดัน sex worker ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวคนก็จะมาทำอาชีพนี้กันเต็มไปหมดเลย เหรอ ให้ค้าประเวณีถูกกฎหมาย พวกมึงจะไป ค้าประเวณีไหมก็ไม่นี่แล้วทำไมถึงบอกว่าถ้าพวกเราทำให้ผ่านไปแล้วมันจะทำให้คนรุ่นใหม่อยากจะมาค้าประเวณีผมมาเชื่อว่าคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกในการที่จะ เป็นเจ้าของตัวเองเป็นเจ้าของอาชีพเป็นเจ้าของสินทรัพย์ในร่างกายที่อยากจะคงไม่มีใครหรอกครับที่เกิดมาแล้วอยากจะประกอบอาชีพนี้ถ้าไม่ขัดสนหรือถ้าไม่ได้มีความรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึก รังเกียจหรือ หรือใดๆกับอาชีพนี้ซึ่งเราอยากจะให้อาชีพนี้เป็นอาชีพหนึ่งที่ได้รับการยอมรับมีการปกป้องมีประกันแล้วก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เทียบเท่ากับอาชีพอื่นมันถึงเกิด sex worker ของนโยบายของก้าวไกลแล้วก็นโยบายสุราก้าวหน้านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะผมเชื่อว่าหลายคนก็ชื่นชอบการดื่มสุราเนาะแต่ทำไมเราถึงต้องดื่มแค่ของเจ้าใหญ่ๆทำไมเบียร์ของคนไทยหรือว่า พวกผลผลิตในเมืองไทยมันถึงไม่สามารถที่จะทำไปให้ไกลกว่านี้ได้นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของก้าวไกลนะครับเพราะผมเชื่อว่าก้าวไกลเองก็เป็นคนธรรมดาวันหนึ่งคุณที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของก้าวไกล อาจจะมาเป็นผู้แทนอาจจะมาเป็นที่ปรึกษาอาจจะมาเป็นผู้ช่วยซึ่งเราเชื่อว่าเสียงทุกเสียงจะสามารถทำให้การขับเคลื่อนในประเทศนี้มันขับเคลื่อนไปได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับ เอางี้ดีกว่าพอรู้สึกว่าวันนี้มาสนุกกันมีใครมีคำถามดีกว่าหรืออยากพูดความในใจอะไรกับพรรคหรือผมไหมฮะมีไหมฮะหรือใครมีคำถามอะไรไหมสาวขอนแก่นมีคำถามอะไรกับก้าวไกลไหม มีไหม มีใครอยากถามหรือมีข้อสงสัยกับก้าวไกล หลายครั้งนะครับที่มาระยองก็จะเจอการตั้งคำถาม จากกลุ่มคนที่ยังไม่เข้าใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุราก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นการ แก้ไขระเบียบของโรงเรียนซึ่งตอนนี้ก็มีประเด็นอยู่การย้อมผมการตัดผมเด็กหรือแม้แต่ชุดนักเรียน มีท่านใดไหมฮะ ที่มีข้อสงสัยเออ ถ้าไม่มีก็ดีนะเราจะได้ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยมากในการแบบว่ามานั่งคุยกันเรื่องเครียดๆในช่วงเวลาอย่างนี้ ก็หวังว่านะครับวันนี้ผมเชื่อว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ที่คนส่วนใหญ่ มีความเห็นที่ตรงกัน ที่คนทุกสาขาอาชีพที่คนทุกเพศทุกวัยที่คนทุกเพศสภาพและเพศกำเนิด อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้ที่มีความก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาอารยประเทศเราอยากจะมีอนาคตให้ลูกหลานที่เกิดและเติบโตขึ้นมาได้ดีเทียบเท่ากับคนที่มีเงินส่งลูกไปเรียนในโรงเรียนนานาชาติเราอยากจะมีขนส่งสาธารณะที่ไม่ใช่จำเป็นจะต้องเก็บเงินเพื่อซื้อรถซื้อมอเตอร์ไซค์หรือเก็บเงินเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ครับผม อยากถามว่า
ผู้สูงอายุสามพันบาทให้ยังไงให้เมื่อไหร่ครับ
ผู้สูงอายุ สามพัน บาทให้ยังไงให้เมื่อไหร่ก็ตามนโยบายนะครับเราจำเป็นที่จะต้องตัดลดงบทำไมถึงต้องตัดลดงบเพราะว่าการที่จะเอาเงิน จากกระทรวงทบวงกรมอื่นๆมาให้ผู้สูงอายุ สามพัน บาทในปีแรกย่อมเป็นไปได้ยากเพราะมันจะไปทำให้กระทบกับงบส่วนอื่นๆสาเหตุที่เราต้องตัดลดงบทำไมไม่ให้เลยให้เลยก็ให้ได้ตัดลดงบกลางตัดลดงบซื้ออาวุธมาให้เลยแต่มันจะเป็นภาระในปีต่อๆไปที่จะต้องจำเป็นต้องตัดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องเกลี่ยงบครับเพื่อให้มันเป็นงบประจำงบประจำคืออะไรคืองบที่ต้องใช้จ่ายทุกเดือนเมื่อเราตั้งงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันจะมีงบของกระทรวงทบวงกรมต่างๆรอไว้อยู่แล้วในงบประมาณปีล่าสุดเนี่ยสามล้านล้านบาทมันจะเหลืองบไว้พัฒนาประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกแสนกว่าล้านบาทสองล้านกว่าบาทสองล้านล้านเนี่ยจะเป็นงบเงินเดือนงบปรับปรุงงบยุทธภัณฑ์ต่างๆอีกประมาณ หกถึงเจ็ด แสนล้านเนี่ยก็จะเป็นงบที่จะใช้ในส่วนใหม่ๆอย่างเช่นการตัดถนนใหม่การสร้างท่าเรือใหม่การสร้างรถไฟฟ้าใหม่ๆเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง ตั้งงบประจำเพิ่มขึ้นก็คืองบสำหรับผู้สูงวัย สามพัน ล้านอ่ะ สาม สามพัน บาทต่อเดือนสำหรับประชากรผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นเราเลยจำเป็นที่จะต้องตัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารการทำสุราก้าวหน้าเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นของเกษตรกรเพื่อที่จะได้ลดการอุดหนุนไม่ว่าสินค้าราคาตกข้าวราคาตกพืชผลทางการเกษตรราคาตกตอนนี้เราใช้เงินอุดหนุนเป็นแสนล้านถ้าเราสามารถ ลดเงินอุดหนุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการสินค้าเหล่านี้ได้ให้สามารถแปรรูปวัตถุดิบและเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้เราก็จะเหลือเงินเงินตรงนี้จะมาใส่เป็นงบประจำปีแรกที่ทำ ตอนนี้งบผู้สูงอายุจะได้หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยตามอายุหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เมื่อเราเริ่มตัดงบเนี่ยมันจะใช้งบทุกปีตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ขอแค่ตัดลดงบได้มาสักแสนกว่าล้านยังขาดอีกประมาณ สองถึงสาม แสนล้าน หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาทันทีเป็น หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทในปีแรกอย่างไม่ยากเย็นเพราะใช้งบเพิ่มแค่ประมาณหลักหมื่นล้านเมื่อเป็นแบบนี้ปีที่สองเราตัดมาเพิ่มให้มีการ ในการเก็บภาษีเพิ่มในการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็นโยบายของก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงงานรถไฟฟ้าหรือการกระจายสินค้าเกษตรไปยังต่างประเทศมันก็จะทำให้เรามีเงินเพิ่มมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันจะทำให้เราได้เงินและประชาชนชื่นชอบก็คือเอาหวยใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดิน อย่างที่เราเคยได้ซื้อหวยสองตัวสามตัวในสมัยคุณทักษิณชินวัตรสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นทันทีปีละ ห้าหมื่น ล้านบาทและการเก็บภาษีแปลงใหญ่ของเจ้าสัวที่มีที่ดินแล้วก็การมีที่ดินหลายหมื่นไร่รวมถึงรายได้ของผู้มีรายได้มากกว่าสามร้อยล้านบาทเก็บภาษีมรดกตรงนี้เพิ่มมากขึ้นมันก็จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นหลักหมื่นล้านบาทรวมถึงการยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารก็จะมีรายได้เพิ่มปีละประมาณหมื่นกว่าล้านแค่ สองถึงสาม อย่างเนี่ยเราจะมีเงินเพิ่มทันทีประมาณ เจ็ดหมื่น ล้าน เจ็ดหมื่น ล้านนี้ รวมกับ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านที่จ่ายอยู่ หก เจ็ด แปดร้อย มันก็ทำให้เพิ่มมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ได้ในปีแรกหลังจากนั้นมันจะค่อยๆขยับเราคิดว่าน่าจะเพิ่มถึง สามพัน บาทได้ในปีที่สามหรือปีที่สี่ของรัฐบาลแต่การเพิ่มก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย ไปจนถึง สามพัน แต่ สามพัน ไม่ใช่เป้าสุดท้ายนะครับ สามพัน คือเป้าที่เราตั้งไว้แต่ถ้าเราสามารถหาเงินได้เพิ่ม สามพัน จะเพิ่มเป็น สี่พัน จะเพิ่มเป็น ห้าพัน แต่ตอนนี้ที่เราตั้งไว้ สามพัน เพราะว่าเราคำนวณแล้วว่าเส้นความยากจนของคนไทยเนี่ยตกอยู่ที่วันละหนึ่งร้อยบาทก็คือ สามพัน บาทต่อเดือนทำไมต้องหนึ่งร้อยบาทเพราะทุกวันนี้เราคิดว่าผู้สูงอายุเนี่ยอย่างน้อยต้องมีข้าวกินสองมื้อมื้อละห้าสิบบาทเช้าเย็นมันก็ตกอยู่ที่ สามพัน บาทต่อเดือนดีกว่าให้ทุกวันนี้หกร้อยบาทเท่ากับวันละยี่สิบบาทมื้อหนึ่งสิบบาทมันไม่สามารถซื้ออะไรได้และการที่เราทำแบบนี้เราเชื่อว่ามันจะทำให้หลายคนอ่ะมีใครบ้างที่วันนี้ทำงานแล้วต้องส่งเงินกลับที่บ้าน มีใครบ้างที่ต้องส่งเงินให้พ่อให้แม่ เมื่อเราส่งเงินให้พ่อให้แม่นั่นคืออะไรครับเงินในกระเป๋าเรามันก็จะหายไปถูกต้องไหม แต่ถ้ามีรัฐคอยดูแลพ่อแม่เดือนละ สามพัน จากเดือนหนึ่งที่เราต้องส่งให้พ่อแม่ สองถึงสามพัน เราอาจจะส่งแค่ห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน บาท พ่อแม่ก็กินอิ่มนอนหลับเราเองก็กินอิ่มนอนหลับเพิ่มมากขึ้นพอทำให้เงินในกระเป๋าของเราที่ส่งไปให้พ่อแม่น้อยลงตัวเราเองก็จะสามารถจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นมีความฝันที่อยากทำเก็บเงินได้มากขึ้นสามารถที่จะมีบ้านมีรถ ผ่อนอะไรก็ตามที่มากขึ้นได้มันก็จะทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ตามตลาดได้ใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นได้รับรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นจากเงินในกระเป๋าของประชาชนที่มากขึ้นตัวพ่อแม่เองเมื่อมีเงินที่ไม่ต้องคอยพะวงลูกหลานสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ นอกจากสุขใจแล้ว กายเองก็ดีขึ้นด้วยเพราะว่ามีเงินที่จะซื้ออาหารทำให้ผู้สูงอายุที่มีภาวะขาดสารอาหารหรือมีภาวะในการที่กินไม่อิ่มนอนไม่หลับมันก็ทำให้เราสามารถลดงบประมาณในด้านสาธารณสุขในการที่จะให้ผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุเข้าสู่แพทย์เนี่ยน้อยลงไปด้วยมันก็ทำให้งบประมาณประเทศมันลดลงมันก็จะสามารถเอาอีกงบประมาณที่ลดลงเนี่ยกลับไปสู่ผู้สูงอายุทำให้จาก หนึ่งพันห้าร้อย เป็น สองพัน เป็น สามพัน เป็น สี่พัน เพิ่มขึ้นได้นี่ก็เป็นสาเหตุหลักที่เราอยากจะสร้างรัฐสวัสดิการแต่รัฐสวัสดิการของไทยแตกต่างกับต่างประเทศตรงที่ต่างประเทศเนี่ยให้จนบางครั้งไม่อยากทำงานเพราะถ้ามีลูกเยอะไม่ต้องทำงานก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องทำงานแต่ของเราเราให้เพื่อเป็นหลักประกันในชีวิตเมื่อแก่เฒ่าเคยคิดไหมครับผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่ได้คิดนะ ใครที่ทำงานบริษัทเอกชน คุณเคยคิดไหมว่าเมื่อคุณอายุหกสิบเลิก โดนให้ออกจากงานคุณต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่คุณต้องมีอนาคตยังไงเพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเองไปจนวันตายเดี๋ยวนี้การแพทย์มันเจริญจนคุณสามารถมีอายุได้ถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ ถ้าวันที่เจ็ดสิบคุณยังเหลือเงินเก็บแต่วันที่คุณก้าวเข้าสู่วัยที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองจนถึงแปดสิบวันนั้นถ้าคุณไม่มีลูกล่ะถ้าคุณไม่มีธุรกิจล่ะถ้าคุณไม่มีเงินเก็บล่ะคุณจะไปทางไหน อย่างน้อยการสร้างรัฐสวัสดิการจะทำให้เรา มีเบาะที่รองรับเมื่อเราแก่เฒ่าเมื่อล้มลงไปแล้วเราไม่ต้องกระดูกหักมีหลักประกันในชีวิตที่เชื่อได้ว่าอย่างน้อยเราจะมีเงินทุกวันวันละหนึ่งร้อยบาทในการที่จะจับจ่ายใช้สอยอาหารการกินของเราและแน่นอนถ้าเราสามารถทำตามแผนได้ สามพัน บาทจะเป็นแค่ขั้นต่ำมันจะต้องขยายเพิ่มมากขึ้นเพื่อรองรับกับอัตราเงินเฟ้อและอัตราการก้าวหน้าทางเศรษฐกิจเมื่อประชาชนคนไทยมีอัตรารายได้ต่อหัวที่สูงขึ้นและนี่คือนโยบายสวัสดิการทั่วหน้าของก้าวไกลเพราะเราอยากจะสร้างรัฐสวัสดิการให้กับประชาชนคนไทยทุกคนเป็นหลักประกันที่ไม่ต้องห่วงว่าวันหนึ่งเมื่อแก่เฒ่าใครจะมาดูแลเพราะทุกวันนี้คนมีลูกน้อยลงวันนี้เรามีคนที่ เสียชีวิตต่อปีประมาณ หกแสน แต่เรามีเด็กที่เกิดใหม่ประมาณ ห้าแสน มันห่างกันอยู่ประมาณแสนหนึ่งเพราะฉะนั้นในสิบปีข้างหน้าเราจะมีผู้สูงอายุที่มากขึ้นแต่มีวัยทำงานและคนที่อยู่ในวัยกำลังเริ่มต้นน้อยลงเรื่อยๆและเมื่อน้อยลงแบบนี้คนที่เกิดใหม่มันก็จะยิ่งน้อยน้อยน้อยไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งมันจะมีคนที่เสียภาษีน้อยเกินไปนั่นเป็นสาเหตุที่ก้าวไกลอยากจะสร้างรัฐสวัสดิการเพื่อให้คนมีความมั่นใจในการที่จะมีครอบครัวมีลูกมีการศึกษาที่ดีมีการศึกษาที่ทัดเทียมกับโลกในปัจจุบันให้คนได้เรียนโรงเรียนที่ระยองมีความสามารถเทียบเท่ากับคนที่เรียนที่กรุงเทพหรือเรียนที่สหรัฐอเมริกานั่นเป็นเป้าประสงค์ของก้าวไกลครับซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกคนในการช่วยกันผลักดันในการช่วยกันส่งเสียงช่วยกันในการที่จะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ครับอ่าพอพูดนโยบายแล้วเหมือนหาเสียงก็พูดได้ยาวหน่อยอ่ะโอเคก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วเนาะเพราะว่ายังมีคนอีกหลายคนเดี๋ยวเผื่อหลายๆคนอยากจะฟังเพลงหรืออยากจะได้ร่วมสนุกกับเราในในกิจกรรมอื่นๆนะครับตอนนี้ก็ยังไงก็ก่อนที่จะลงไปก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของก้าวไกลถ้ามีอะไรที่เราผิดพลาดมีอะไรที่อยากแนะนำเราไม่ว่าจะมาจากจังหวัดไหนไม่ว่าในจังหวัดนั้นจะมีสสของก้าวไกลหรือไม่นะครับเพจของพรรค ไลน์ของสสหรือแม้แต่ Twitter ไอ จี ของผมก็พร้อมที่จะตอบรับพร้อมที่จะรับฟังเรื่องราวพร้อมที่จะนำประเด็นต่างๆไปช่วยแก้ไขเพื่อให้ประเทศไทยมันดีขึ้นนะครับ อย่างที่บอกครับกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมและผมเชื่อว่าความไม่เหมือนเดิมนี้มันจะตกทอดถึงกับทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่และที่ไม่ได้อยู่ที่นี่กันทุกคนครับขอบคุณมากครับ แล้วก็อีกหนึ่งก่อนไปอย่างที่พี่ทิมบอกแม้คุณจะไม่เลือกเราแม้คุณจะไม่เชื่อมั่นในอุดมการณ์ของเราแต่เราพร้อมที่จะรับใช้ทุกคนครับขอบคุณมากครับ อ้าวพิธีกรหาย
ขอบคุณคุณเพชรมากนะครับคุณเพชรจะอยู่กับเราถึงประมาณสี่ทุ่มยังไงพบปะทักทายกันได้นะครับยังอยู่กับเรานะครับเอาละครับก่อนที่จะ เข้าสู่โหมดการฟังเพลงสบายๆนะครับเรายังมีสสของเราอีกหนึ่งคนนะครับ กรรมการบริ